สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นำเสนออีกคันนะครับ อันนี้ ทำเบาะแคปพุ่มเบาะปูพื้นนะครับ แต่รถคันนี้เนี่ยนะครับ ตู้ข้างล่างเนี่ยเคยเป็นตู้เครื่องเสียงมานะครับ แล้วก็ถอดออกนะฮะโดนตัดออก แล้วก็ถอดเครื่องเสียงออกนะครับ โครงในไม่มีเหลือแต่เหล็กล้วนๆทางร้านมาทำฐานข้างล่างเพื่อให้เข้ากับเบาะแคปนะครับนี่ ทำแล้วเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะผมมีรูปก่อนทำกับหลังทำมานะครับให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่าหลังจากทำเป็นยังไงนะครับ เราแยกส่วนฟองน้ำฉีดขึ้นรูปคือฟองน้ำตัวสีเหลืองๆเหมือนกับโรงงานข้างในจะมีโครงเหล็กนะครับนี่คือฟองน้ำฉีดนะแล้วข้างล่างเนี่ยเราต้องมาทำฐานไม้นะครับมองผิวเผินนี่เหมือนของเดิมหมดทุกอย่างนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเราทำงี้ให้เชิดขึ้นให้เหมือนกับข้างหน้านี่เชิดขึ้นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วนะฮะตรงนี้เราเสริมเพื่อต้องการนั่งให้มันสบายขึ้น คือยืดระยะออกมา ปรับหลังให้มันเอียงเหมือนเราขับรถนะครับ ขับรถเนี่ยให้หลังเอียงกับนั่งหลังตรง หลังเอียงก็นั่งสบายกว่า แต่ถ้าเอียงนะเยอะมันก็ต้องเลื่อนตรงนี้เดินหน้า เดี๋ยวคนนั่งตัวยาวก็จะทำให้มันติดได้นะครับดังนั้นจุดที่มันเหมาะสมทางร้านเราออกแบบมาเนี่ยครับให้มันพอเหมาะคือนะครับคนใช้รถกระบะเนี่ย ใช้อเนกประสงค์ พ่อขับเมียนั่งข้าง ลูกนั่งหลัง ฉะนั้นถ้าความสูงไม่เกิน 160 นี่จะนั่งแบบสบายๆ อันนี้ทำออกมาให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับสำหรับรถแคปอันนี้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะตรงฐานล่างของเรานะครับ แยกได้ 2 ส่วนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมเปิดให้ดูฝั่งรถก่อน นะครับนี่เบียดนิดนึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดมาฝั่งนี้ นะครับ นะเปิดมาฝั่งนี้ นะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะทั้งสองข้างเป็นอย่างนี้ ที่เราทำนี่นะครับ นี่เป็นไม้อัดนะฮะอัดยางนะครับ ขนาด 10 มิลไม่ได้ มาไม้ MDF อะไรนะครับ เป็นไม้อัดยาง ฉะนั้นไม่ต้องห่วงความแข็งแรงตรงนี้นะครับนี่ของเดิมโครงไม่มีเราก็ทำฐาน ขึ้นมา แล้วเราเจาะช่องตรงนี้เพื่อจะใส่เครื่องมือเครื่องอะไรได้นะครับ เพื่อให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะฮะตรงนี้ก็เป็นร้อยน็อตกับโครงเหล็ก ของตัวเบาะแคปนะครับยึดนะฮะไปด้วยน็อตเบอร์ 10 สองข้างซ้ายขวา ตัวนี้ก็มีบานพับมีการยิงสกรูยึดเสริมหน้า เบาะแคปอันนี้นะครับสามารถที่เอาไปใส่กับรถ standard ได้ทั้งหมดนะครับเพราะเราออกแบบมาให้ลงตัวเป็นแบบ standard แต่คันนี้เป็นพิเศษเท่านั้น ที่ลูกค้าทำเครื่องเสียงแล้วก็ตัดโครงเหล็กออกไปนะครับเราก็ทำโครงไม้ใหม่ขึ้นมา ดูแทบไม่ออกเลยนะครับนี่เบาะแคปฟองน้ำฉีดของคาร์ไบโปรดัก มาพร้อมกับหุ้มเบาะหน้าแบบสวมนะครับ ของเดิมเป็นเบาะผ้าสวมทับลงไปนะครับ เข้ารูปก็ถึงขนาด 90% นะครับ มีข้างหน้านี่อาจจะหย่อนบ้างนะฮะแต่ว่ามองแทบไม่ออกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นงานสวมมีหลายแบบหลายยี่ห้อหลายราคา แต่ให้ดูคุณภาพนี่นะครับ ไม่มีการตัดแต่งให้ดูตะเข็บนะครับ นี่ใส่ปุ๊บต้องรีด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 ลงมาเป็นอย่างนี้นี่ฮะเห็นไหมครับ นะงานทุกส่วนนะครับของเราเนี่ย นะครับ มืออาชีพทำนะครับไม่ได้มือสมัครเล่นผ่านมา20 กว่าปีเกือบ30 ปีนะครับเรา ทำอาชีพเย็บเบาะรถยนต์ตั้งแต่สมัยผ้าหุ้มเบาะนะตอนนี้ก็มาเป็นหนังหุ้มนะครับ หนังที่เราใช้เนี่ยเป็น หนังเกรด A นะครับเกรดพรีเมียมเลยนะครับเป็นหนังเทียมนะครับไม่ใช่หนังแท้หนังเทียมแต่หนังเทียมนั้นมีหลายเกรดนะครับมาเกรดถูกเกรดแพงที่สำคัญคือต้องลามิเนตอย่างนี้นี่ครับรองด้วยผ้าทีคอร์ดข้างหลังหนา1 มิลประกอบฟองน้ำ5 มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดและเราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บนี่ด้ายไนล่อนนะครับไม่ใช่ด้ายสปันสำหรับเย็บผ้าอันนี้ด้ายไนล่อนเพื่อสำหรับเย็บเบาะรถยนต์นะครับฝีเข็มก็จะห่างๆหน่อยแต่ว่าเพราะว่าด้ายมันใหญ่ฉะนั้นความทนทานอยู่ที่ด้ายเย็บกับ ผ้าหนังที่เป็นลามิเนตนะครับ นั้นท่านสบายใจได้ว่า ท่านได้งานไปคุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสียแน่นอนนะครับนี่นะฮะหุ้มเบาะแบบสวมของคาร์ไบโปรดักต์ พร้อมปูพื้นนะครับนี่ปูพื้นเป็นอย่างนี้ครับหนังเราใช้ตัวเกรด A ตรงนี้ของเราเนี่ยเป็นฟองน้ำนะครับฟองน้ำแล้วก็มี XPE ทำไมเราใช้ฟองน้ำเพราะเราต้องการความ soft นะครับถ้าเราใช้ XPE มันก็แข็งกระด้างใช้วันหนึ่งมันจะร่อนออกมานะครับแต่ว่าถ้าเป็น XPE แล้วก็มีตัวข้างล่างเขาเรียกว่า anti slip หรือว่าตัวหนามเตยนั่นแหละครับนะหนามเตย XPE นะฮะแล้วก็มีฟองน้ำแล้วก็เวลาเราย่ำเท้าเนี่ยถอดรองเท้าเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเรา soft เท้าเลย ใส่ปูพื้นนะครับเรา ใช้หนังตัวนี้เกรดเดียวกับตัวทำเบาะรถยนต์ฉะนั้นนั่นไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าจะได้งานคุณภาพต่ำนะครับนี่นะฮะสวยๆอย่างนี้มีที่เดียวแบบนี้นะฮะ คาร์ไบโปรดักต์ลาดพร้าว124 ซอยย่อยซอย 9 เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานมีห้องรับรองลูกค้ามาที่ร้านรอรับกันได้เลยนะครับ 0917099960 0917099960 มีบริการทุกรุ่นทุกยี่ห้อติดต่อมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ